อืมอืมอืม อืม อ่า ได้ได้ครับเดี๋ยวจัดให้แต่หลังปีใหม่นะ <laughs> ได้ครับได้ครับครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับครับ ได้มาบัง เดี๋ยววันนี้ อี พี นี้รับเฉพาะ ก่อนปีใหม่ก่อนไปเที่ยวไปดูไซต์งานหน่อย ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วกุญแจอยู่ไหนวะ <laughs> กุญแจอยู่ในกระเป๋ากุญแจในกระเป๋าไปแล้วก็
อะไรเนี่ย
ไม่ได้หนาวนะ <laughs> กูร้อนแล้ว มาวันนี้มาอัปเดต หน้างานหน่อยพอดี อัปเดตช่วงก่อนปีใหม่เดี๋ยวเราจะหยุดยาวละ ดูความคืบหน้าตอนนี้โอ้กำแพงขึ้นหมดแล้วนะ นี่อันนี้ที่ที่กำลังร้อยนี่คือเป็น คาน กำแพงของตัวโรงงานนะดูเหล็กก่อน ไม่ใช่ธรรมดานะเหล็กใหญ่มาก
เด็กมือสอง
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เหล็กมือสองเหล็กเกรดบี <laughs> ใช้นานมาก ไม่ใช่นะอ่าก็คือเราใช้เหล็กอย่างดีเลยนะนี่ ความหนา นี่ ใหญ่เท่านิ้วก้อย เห็นไหมนี่ นี่ไม่ใช่นะไม่เท่านิ้วกลางนะ นี่ก็เทคานเทอ๋อนี่ขุดท่อไอ้ตรงนี้ที่เราขุดเป็นท่อเขาเรียกท่อทางน้ำที่ระบายน้ำเสียออกจากตัวอาคารตัวที่ของโรงงานเราก็จะเราก็จะมาเชื่อมต่อกับตัวบ่อการที่เขาของสาธารณะ สาธารณูปโภคของอบตอยู่แล้วนะนี่เป็นไงหลักการโคตรดีอะ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่โอ้อันนี้อัปเดตเลยนะแต่พาเดินดูข้างในดีกว่าขออนุญาตเขาเดินดูข้างในอย่าไปเตะนะบัง หินเหล็ก กว้างกันแล้วเนี่ยกี่เมตรวะบังเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ เจ็ดเสา เกินเดือนแล้วเนี่ย
สามเสาได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ขี้เกียจเดินอ่ะ
อันนี้มาถึงด้านหลังอะนะเฮ้ยก็ไม่ไกลมากนะเนี่ยบัง นี่ โอ้ ก็ก็ก็ไกลอยู่นะ
แบบ
ยี่สิบกว่าเมตรอะยี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก หกสี่ยี่สี่ยี่สี่เมตร เยอะอยู่นะ
อันนี้บอกอะไรเลย
อันนี้ บ่ออะไรวะ บ่อนี่ไงที่เป็น
ด็อก
ถัง ถังแซกอันนี้เอาไว้ หลุมถังแซกที่เราจะของเสียของเราแล้วก็ระบายออกทางฝั่งนู้นนี่ไงหลักการอันนี้อันนี้หลักการนะไม่ได้ไม่ได้มุกอะไรนะคือเรื่องจริงเรื่องจริง ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าเรื่องจริงหรือเรื่องเล่นอันไหนบ้าง
และดินที่ขุดขึ้นมานี่ยาวไปไหนต่อเลย
ก็ดินใช่ไหมดินตรงนี้พอ เราขุดเราทำคานเนี่ยที่เขากำลังก่อเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็เขาจะ วางเส้นเหล็กที่เป็นที่เป็นร้อยแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมบางย้อนมาข้างหลังเนี่ยนี่แล้วเขาก็จะผูกคานแบบนี้ นะตรงอิฐบล็อกนะอิฐบล็อกนี่นะ อ่าพอ พอเขาเอาเหล็กวางในนี้ใช่ไหมเห็นร้อนวะ นี่พอเอาเหล็กตรงนี้มาร้อยวางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เทปูน เทปูนทับเสร็จก็จะคือจะเป็นคานของตัวอาคารละแล้วก็ทีนี้ก็จะเกลี่ย ไอตัวดินเนี่ยเข้าเสมออาคารแล้วก็ปูแผ่นอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับว่าเอ่อพอเขาก่อคานเทคานเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะปรับพื้นที่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ไอ้ตรงที่นี้ไม่ได้เอาไปทิ้งนะแต่จะเกลี่ยให้มันเสมอก็คือเดี๋ยวคานมันจะขึ้นมาอีกประมาณสี่สิบเซนประมาณนั้นเลยไซส์นั้นเลย สี่สิบเซนก็จะมากประมาณสองก้อน เอ้ยอันนี้ก็เทวิ่งคานหมดเลยนะตรงนี้แต่ฝั่งนู้นใกล้จะเสร็จแล้วแต่ตรงนี้เขาก็จะเทปูนรองพื้นแล้วก็ก่อเทแผ่นคานขึ้นมาอีกเหมือนฝั่งนู้นเลยทุก ทุกซอกทุกซอยของต้นเสาของเรานะครับอันนี้คือเป็นต้นเสากี่เมตรไปเนี่ยบัง
มันสี่เมตรนะพี่
สี่เมตร นี่ อันนี้เข้ามาในป่าไผ่ก่อนนี่ดูคาน ดูคานนี่เราดิ แข็งแรงไหมอันนี้อันนี้แค่กำแพงนะ คือแบบว่า อลังมาก
นี่ผูกเสาผูกเสา
ใช่อันนี้อันนี้คือเสาเอกเสาโทเรานะตรงนี้ เสาเอกเสาโทที่เราเตรียมการที่จะขึ้นวันที่สิบ เดือนหนึ่งนะครับสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือเดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็น อี พี ขึ้นเสาเอกของ โรงงาน Speedwear หรือของบริษัท โอ เอ็ม Design ของเรานะครับก็คือสองเสานี้ก็คือเสาเอกกับเสาโทนะ แล้วก็ ไม่มีอะไรตอนนี้ตอนนี้ก็คืบหน้าไปโครงสร้างด้านล่างน่าจะเกือบทั้งหมดแล้วนะ ผมว่า หลังปีใหม่ก็น่าจะขึ้นขึ้นเสาขึ้นคานแล้วนะ เรียบร้อยวันนี้เรามาตรวจเช็คงานคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเราจะมาดูคานที่เราวางแล้วก็เสาเอกเสาโทที่เราจะขึ้น วันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบใช่ไหมอ่าวันที่สิบปีหน้าแล้วกันเดี๋ยวเราขอเวลาไป เขาเรียกอะไร ไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันหน่อยดีกว่าวันนี้เรามีนัดกันนะอย่าลืมของวัยรุ่น Speedwear นะ
แล้วเสาร์นี้ไปไหนเลย
อะไรนะ
เสาร์นี้ไปไหนอะ
เสาร์นี้ไปไหนเสาร์ไหนอะเอาเสาร์นี้
เอาเสาร์นี้ก็ได้
เสาร์นี้เสาร์นี้ได้เสาร์นี้ฟัง
เอาเสา
เสาร์นี้
เสาร์นี้แล้วกัน เสาร์นี้แล้วกันใกล้ดี
เสา เสาร์นี้ไม่ได้ไปไหนเสาร์นี้ก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะหรือว่าจะเสาร์นู้นเสาร์นู้นก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะ <laughs> กดตีไม่ได้บัง
กวนตีนขมับแม่ง
เล่นไปเรื่อย
โอ้โหปั่นยิบหาย